ไปเบิงอีกกลุ่มหนึ่งนักรบที่มีความสำคัญในการป้องกันอธิปไตยของประเทศเฮากันแน่ค่ะนั่นก็คือนักรบชุดดำพรานนะคะโดยเพิ่นบอกว่านักรบทีมนี้นะคะเพิ่นบ่ถิ่มกันนะคะในการจัดชุดสร้างรวมกันสร้างบ้านใหม่ให้กับวีรบุรุษผู้เสียสละให้แผ่นดินนั่นเองค่ะ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 23 ค่ะจัดชุดสร้างและหน่วยรวมกับชุดช่อ 11,602 นะคะดำเนินการสร้างบ้านหลังใหม่ทดแทนหลังเก่าที่ชำรุดทรุดโทรมให้กับอาสาสมัครทหารพรานประวิตรงามแสนที่บ้านเลขที่ 210 บ้านโนนโพธิ์ตำบลชานุมานอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญเพื่อตอบแทนความกล้าหาญและความเสียสละในการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งเฮ็ดให้อาสาสมัครทหารพรานประวิตรนี่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากสะเก็ดระเบิดบ้านหลังนี้เองนะคะก็สร้างขึ้นด้วยความร่วมมือจากหลายภาคส่วนโดยปัจจุบันนี้สร้างเรียบร้อยแล้วเสร็จนะคะ 100% พร้อมเข้าอยู่อาศัยโดยพันเอกกัญญณัฐชัยโอชะนะคะผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 23 จะดำเนินการสร้างซุ้มขายเครื่องดื่มให้กับภรรยาของอาสาสมัครทหารพรานประวิตรเพื่อใส่ประโยชน์ในการจำหน่ายเครื่องดื่มกาแฟสดและขนมในการก่อสร้างครั้งนี้นะคะเพื่อเป็นการดูแลนักรบผู้เสียสละและตอบแทนความกล้าหาญโดยการเสียสละในการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดนไทยกัมพูชาอย่างกล้าหาญนั่นเองค่ะ